ไฟฉายขยายส่วน ฮะน่ารักมากเลย โอ้ ใหญ่แล้วใหญ่อุ้ยน้องน่ารัก โดราเอมอนตอนขันติกินโดราเอมอน
ตืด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 
ประตูไปไหนก็ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้ที่จะมาทำทุกอย่างที่เป็นโดราเอมอน โอ้โดเรมอนหิวจังเลยอ่ะ บะหมี่โดราเอมอน ว้าว อ้อร้อน ร้อน น้ำดื่มโดราเอมอน ว้าว นี่ โดราเอมอน โอ้ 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 เย้โอ้เย้ อร่อย โอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่ โอ้ ไอศครีมโดราเอมอน ASMR ว้าว โอ้เยลลี่ลูกโลกครับตุ้ง popping candy ว้าว ว้าว Yummy โอ้โดเรมอน โดเรมอน challenge อ๋อ เย้ อร่อย อู้ชอบหวาน ไฟฉายขยายส่วน ฮะน่ารักมากเลย โอ้ใหญ่แล้วใหญ่ขึ้นมาแล้ว ว้าวโอ้ยน้องน่ารัก ขนมแคนดี้ อ่ะ ว้าว มัสเมลโล่ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อยากให้กินตัวการ์ตูนตัวไหนอีกคอมเมนต์กันมาเยอะเลยครับ โดเรมอน